สบายดี สวัสดีพี่น้อง นี่มื้อนี้ก็มาซื้อซี้นมากินข้าวอยู่เถียงนาโคก เอากระตุกกระตึก
เสียงน่าฮักบ่
สวัสดีสวัสดี สบายดีพี่น้อง
เพราะว่าลุงเพิ่นไถหูดนาแล้วก็ได้
สบายดีตะกี้เขา
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ได้ซื้อซี้นมาสู่เพิ่นกินคือสิบ่ไงไถหูดนาก็ได้
เอา ไม่ด่ามันได้ สบายดีนะ
สบายดีจังแก
ก็ได้ ซื้อซี้นมาซอยจุ แต่ว่าข้อยบ่ได้กินสำหรับข้อยกินแล้วกับแกงเห็ดละโงก
จะให้เรางูไว้หานี้นะ
ข้อยอิ่มละ
บ่
ย่าไปหาอยู่น้ำ
ได้เอามาบ่แกงเห็ด
บ่ นี่ซี้นพี่น้อง ซี้นไปซื้อมาเช้าๆนี่ล่ะตาโอริไปซื้อกระปู
งูแต่ว่า ที่เริ่มอยากเข้าสวนมักแตงแล้วเนาะนะ
ลองแกงไป
แตงนั่นเด้เนาะแม่ เมื่อแต่หน้านี่ยังไปเอาปลายไม้ทำให้ มา
เมื่อใดอยู่เมื่อ
แรงอีกแล้ว
ที่แล้ววะ
สิแล้วเลยว่า
แล้ว ยัง
หมดกินได้บุกปืนเจ้าลุงเด้อ
นอนอย่างไง
โอ้ยคาบแรงกันแล้ว
คำบอกนั้น คำบอกนั้นนะคำบีไทยโบแตกดูยังมันแตกกระเปียดได้
นี่พี่น้องชิ้นของแท้
คะแนนมันบ่หา
มันแข็งไง
อาหารแซ่บที่สุดบ่สำหรับจ้ะ
แข็ง มานั้น
แซ่บที่สุด
เดี๋ยวจะเอามาจากตุ๊กพอเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว ถอยแล้วจัง
ชากกินเย็น
เอาไปคุมันเบิด
มาป่ะมา
เอามือได้เอา
เยี่ยม
ดู
ผ่านั่นทุกคน เอาหอมใส่นี่
ตุกตุกตุกรีบมันเลยเอามา
ตรงนี้
เอาให้เอามาแล้ว
มาจะ
ใส่เบิดตั้งหัวได้แจ่วพอ
พักคักล่างล่างล่างพักคักเลย
นี่สิเป็นเพียกำลังขัวอยู่พี่น้องเอ้ยเพีย บ่นี่พวงหรือโพนโพนแล้วเนาะโพนเพียหั่นล่ะ
โอ้ไม่ใส่
โอ้โหกำลังนอน
นี่ก็จะเป็นผักกินกั
เจ็บแก้ววันนี้
บซี้นสิเป็นผักอีเลินผักนางเลินเรือผักใบ
บางอย่างเจ็บเถอะ ทำ เจ็บแห้งนะ
ถั่วปูถั่วผีเพิ่นบอกคนไทยเพิ่นเอิ้น
ปวดสมอง
ไป
มันอักเสบ
เขานะ
เป็นไม่ได้มันบอกเป็นแล้วให้กินหมดแค่แล้ว
ว่ายังไงมันแนวเข้าไป
เอานั่นใส่แล้วแม่ครบชมพ่อมาเผาใส่แล้ว
สมพ่อใช้แถวนึงแต่ชื่อว่าสมพ่อในหน้านี้ได้
อาหารอาหาร
จ่าแล้วกินแล้วนะ
กินซีนมันก็ดีแล้วเนาะ
แล้ว
คืนนี้
แถว แถวแมงไม่น้อยเลย
บ่เสียหยังบ่
ขีม
มันย้อนแข็งแท้ได้ฮะ
แง่
ไม่เหรอ มันย้อนแข็งแห้งหลายก็บ่เป็นตัดเบิ้งเลย
อับแล้วนะ
บ่ได้หยอดนะลำซื่อๆคนค่ะ
พักกระเชื่อมจะพักบนเดี๋ยวนี้นะ
อันนั้นแหละมันย้อนแข็งนี่จะต้องมาอยู่พี่
แล้วก็ไปอยู่ท้ายอ่ะ
เดี๋ยว
เบิ่งข้อยไปข้างนั้นเด้
กลุ่มไป
คือท่านไทยว่าแต่ไทย
เอางี้
จักสิหายข้อยอีสังจักหน่อยข้อยหายจะคืนแล้วอย่าสิมา
กลุ่มพักกระเชื่อมบนนี้นะ
ฮ่า
เว้าข้อยหลาย
ได้ตัดถึงกันอย่าง
จะ สิให้คอยเรื่องอีสางจะสิให้คอยคืนเรื่องอีสาง
สิเว้าอยู่หั่น
ตัดทิมเบิด
ตัดถึง
เอาใส่ทั้งหัวมันได้พอไอ้นี่
มีตับมันพอแล้วพี่น้องเอ้ยหั่นเด้ตับตับ
จงไว้
แต่น้อยหนึ่งตับเลยเนาะ
เด้คือสามอันพุ
ตับ
ให้ดูทุบทุบแม่กี้ทุบทุบทุบ
หัวมันก็บ่ใช่แล้วเจ้าไว้พอย่ำ
ทุบรถทุบรถ
บ้า
ลายหัวอยู่เจ้
ใช้อันน้ำเย็น กี่แมว
สติ๊ก เอาน้ำแข็งใส่ที่
นั่นแหละอันจ่อน้ำทั้งตัว
ว่า
ดูบ่ได้มาเนาะ
เอาตัดใส่อันนั้นซื้อแล้วใส่น้ำมันนะ
ใส่กระสอบหั่นล่ะกินแบบ
ใช้น้ำมันตัว
ใส่เลย
น้ำมันอยู่ที่น้ำมัน
ตะกี้หั่นล่ะกินข้าวกับปูกระสอบใส่
บ่
พอป่ะตัว
ล่ะ
พอเหลือ
ใช่เช้านี่
หากระใส่เท่านี้ได้น้ำมันนะ
โอ้ใส่เต็มถังกับ10 ลิตรเต็มใน 10 ลิตรได้ไหม10
เอาให้ถัง
ลิตรได้
เขาหากระใส่เท่านี้เต็ม
ยาเพิ่นซอยตับอยู่ ตับแซ่บ
น้ำบัวเย็น
กี่น้อยเว้าตัวนึกว่าน้ำละลาย
โยป้าว่าวในกระติกนี่เขาวะ
ไม่ใช่อันคือแม่เอามาอยู่
น้ำแข็งตัวหนาวเอา
บ่ได้เอามาใช่
มาจากคนนี่
บ่น้ำเย็นมาจากคน
เรียบร้อย
บ่มีน้ำเย็นงวงนางงวงล่างผู้นั้นผู้นี้อยู่
เขาเข้ารถตั้งแต่ถึงนู่นเขาเข้ารถไง
บอกมันว่าสิมาให้
น้ำยังก็แก้แทบแทบแทบ สิ้นอยู่แล้ว
เบิดอยู่
หอนเวลากินแล้วนะ
มาได้ไหมเฮ้ย
กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
เจ้าสิกินอะไรเจ้าคือบอกเคยเอาไปปิ้ง
ซอยจุซอยจุ
จังหน่อย ปานเอาไปปิ้งได้ไหม
ท่านผู้ชมอาจจะว่า
มีเพียงปลานะ แต่ว่าปลา
นั่นนะ มีพยาธินะ
มาได้ไหมพ่อ40-30 กี่พันตับได้บาท ล้น
หน่อยแท้
โอ
พอดี้
ย
มาได้ไหมแม่
เขาอุ่นได้เนาะ
เสียปานยังบ่
ไปพักนั้นแล้วล่ะ เป็นไงนะ กินข้าวกินข้าว
นี่ดู พักหมองน้ำมันเตียงไหม
เราบ่ค่อยขี่กันเลยใบมันยังน้อย
เอามา
เราบ่ค่อยขี่
ไม่ในทงยาง
มาถึงมาถึง
ห้องน้ำบ่ ใบมันยังน้อย
เอาใส่ชุดมาหน่อย
ล่าเห็นแล้วบ่าเนี่ยอายถ่ายนะ
มันอยู่มาเมื่อไหร่มาน้อย
ถ่ายยางก็นอนที่หก
มาเลยเนาะ มาน้อยมาเพื่อกินอีกวันเนาะ
แซ่บบ่ปอง
ใกล้ๆเลย
จังหน่อยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิว่าอันเฮากินไปโลดนะที่จริงมัน เป็นวิถีชีวิตเด้
ขนาด พูดอะไรนะปอง พูดอะไร
มามาพี่น้องพี่น้อง
พูดไรอันว่ากิน
กินข้าวน้ำเด้อ
อันนั้นนะ
แม่เมื่อกี้ได้หักก่อยอัด
บ่าวเท้าเนาะอันนี้แล้วก็ยังกินแล้วก็บ่าวโป่งล่างเลยเลยแห้งซอยจุหำงัวพวก
ลงล่าง
กินเนาะเนาะ
เออเลยแห้งกินก็มันเป็นอาหารแบบว่า
หมักนะกินนกแล้วกิน
อาหารแบบ เพิ่นมักกินลิบหั้นนะพี่น้องบ่แม่นดอกว่าอันนี้ฮะ
กิน
แล้วแต่ผู้กินหรือบ่กินหั้นล่ะ
บักนั่นเด้อ
ผู้เพิ่นกินดิบหลายเพิ่นก็ว่าแซ่บผู้กินบ่หลายก็ว่าบ่แซ่บหั้นล่ะ ก็หลายๆคนก็กินกันอยู่บ่ได้กินแต่เฮาสำดอกเนาะกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองหั้นล่ะ ของแซ่บ
พอใหญ่อูมามิก็กินเนาะ
คันคนรวยแบบว่ากินปลาดิบ กิน
ปลาแซลมอนพุ่นเนาะ
แซลมอนดิบ
แซลมอน
ปลาสีเหลือง
ปลาเหลือง
แซ่บไหมเขา
เอาเมื่อยกินเลยนะ
แซ่บกับผมอ่ะ
ปลาช่อนเฮาเนาะ
กุ้งใหญ่ดิบ
เฮาปลาช่อนรัวปลาคอใหญ่
จงแล้วนั่นเถอะกินครับ
มามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันลืมเอิ้นแต่ว่าเขาบ่ได้กินหรอก
ข้าวน้ำเด้อ
แต่ว่าเขาบ่ได้กิน
ทุกคนเลย
เขากินแล้วกับแกงเห็ดละโงกเขาได้บ่กิน
เหือเหือหลัง
ป้าเอาขั่วเอาเนาะง่ายเนาะเอาเดี๋ยว
ขอให้เถิดน้ำ
แจ่วข้างเนาะอุ่นอุ่นเนาะ
เจ็บมอตาแมวหนามาแจวคากแห้งค่ะวะ
แล้วโหผักก็ไม่ขั่วเอา
นี่มันอีน้อยนะอีใหญ่นั่นเห็นแล้วแต่มันติดเบิ่งใช่เหร
มาไปสิซอย
ย่านไปย่านมันขับรถไปแล้วมันขับรถไปครับ
ไปเที่ยวนะมันคนนุ่มนิ่ม
มันอะไรฮะ
ยอนๆแย่ๆอันบ่ค่ะ
อืมครับ
ยอมัน
เอาอันนั้นพันตับแม่ปวงจะบ่กินบ่ตับฮะ
มันกินก็ได้
ลืมด้วย
แข่งตาแนมไปห้องรถดูเด้อ
เจ้าวิวนอนอยู่ในรถพุ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นขี่รถมาแล้วพัดนอนหลับคารถนอน
บ่ได้ดีมันนี้นะเพราะ
บีก็บ่หลายเดือนก็บ่หลายมื้อนี้บ่มีเลือด
เออแล้วบ่อยู่เลย
มันเขาแล้วน้ำหมดติ
บ่หื่นบ่พออีเลือนบ่
คนเอาไป
บ่ขึ้นดอกเดิน
คิ้วได้ค่ะว่ะช่างปิดกินสำบาย
เพียไหมเอาลุงแก้ว
บ่ลากบ่ลากอยู่
แต่งกี้ก็ไปเกี้
ป้าติดตาใส่
แต่งกี้ก็ไป
เอาเที่ยมาตั้งไว้ในนี่เขาจะรักใจน้ำใดละตั้ง
เจียวก็เที่ยวเติมอยู่หันได้พี่น้องเอ้ยเบิดไว้เด้เที่ยวเติมเที่ยวเติมเพียใช่
อีกเราอีกดอก
คุณแม่น้ำก็กินดิบหลายเฉย
เรียนไปเรื่องเงินละ
ฝนตกมาคาหนึ่งกะ
คนบอกให้เขาทางบ้าน
เศร้าแล้วพี่น้องนี่นะ
บอก น้ำกล้าม
ฝนตกฝนข่าวมาว่าฝนตกสิตกวันที่4ที่5นี่คือตกลงมาน้อยเดียวหนึ่งค่ะเพราะแต่ว่า
ที่ได้เบิ่งน้ำเลย
ฟ้ามืดนี่ก็ ตกจะหลอกจะแลดนะก็เศร้าละ บ่คอยว่าสิมีฟ้ามีฝนดีๆอลอนี่ แต่ว่ามืดมาอยู่ดอกพู้น มืดครึ้มมาอยู่หักประมาณจักสิตกหรือบ่ล่ะ นี่สิเป็นกกผักกระโดนเด้อพี่น้องอยู่ไกลๆเถียงนี่
ครับ
กกหว้า
แล้วก็ไปกินข้าวเหรอ
ไป
เอาไป
ไปเองแล้ว
ผักกระโดนกินกับหยังก็แซ่บ
งานเลย
อยากนะ
อืม
เอาแล้วมัน
ลูกสองคนลูกที่ทำ กำลังสิได้
เอามามาพี่น้องมากินทั้งหลายเอาที่ทั้งหลาย
ผมไม่ได้อูมิแล้วอยากแหงเถอะครับ
แล้วก็เอาเข้าไปเพิ่น
เดี๋ยวก็เบิ่งคักนะไม่ได้อูมิคักแหงแล้ว
เอาย่ำย่ำสบายเท้า
ถ้ากินขวดได้เลยนะ
เอาไม้ให้เสียงดังบวบด้วยให้เนาะ
เอาไม่ได้เนาะ น้ำ
เพิ่นอยากให้รู้เรื่องมาเลย
ไม่เจ้าไปเฉยเลย
กินทั้งปีกทั้งอันนี้ค่ะวะ
ทางลงนะ นะบ่
ไปกับพ่อ เอาทงตันแล้วก่อนมันจะปิ้งเหรอ เอาทงยาตันแล้ว
นอนง่าย
เกี่ยวแรงผมบอก
นี่นะ ตกไปแล้วเมื่อแรงได้เมื่อว่า
ในมือห้างแรงคำยังกับมือ
นั่งเล็กน้อยยากเล่นมันได้เว้น
ไถนาว่าจะให้แล้วมื้อนี้ค่ะวะ คุ้ม ไถให้มันแล้ว
ทางห้องก็ไถงอกมาเมื่อละ
มันบดแดด
มันบดแดดมันเนาะ
แม่ก็ช่วยพอได้เช้าย้อนได้ย้อน ให้มัน
ทำผมมีไม้ทำให้มีไม้
อะไรชา
ถ้าปีหน้ามันก็เป็นแล้ว
หมอปีหนึ่งแล้วได้ หมอมันรถใหญ่กว่าหมอ ปีหน้าหมอก็ทำเก่านะ
มันดีดเอวเฮาวันตัก
ซ้ำเก่าบ่
แม่ก็
สั่งใกล้
มันอะไรบอกให้รถก็ทำเก่า
คำตัวละ ต้นละคำแล้วแม่เรือกินในถ้วยไปจะกินผู้หนึ่ง100 คำ กินโลนึง
ป่านนั้นยังคุ้มให้ป้าไทยป้าไทยมันก็ดีแล้ว
มันไม่ดีเจ้าประเทศถึงมา
ความ ป้าปา
คนป้าไทยได้
อี
ห่าง
แม่กับพันมันยังไถเลยแล้ว
เอาแล้วเราต้องไถ่
ไถหรอกแม่พัน
น้ำมันเยอะ
เขาบัดย่านมันดีดเวลากำเลียวมัน
ว่าตัวเองแหงอยู่ แม่กับพันฮอดคาดคนว่าเสีย คาดเปลี่ยนผัวมันไถอยู่แล้วเลยแม่พัน ไอ้ไถรถไถติดรถไถแล้วก็บ่มบ่มบ่มแล้วก็คาด
เราติดเองกันแหละ
หัว
ว้าว
เนาะพี่น้อย
เราขับรถไถเมื่อบ้าน
ครับรถไถก็ได้
น้ำเย็นมัน
ครับ
แข็ง
อิ่มแล้วบ่
มันขับรถสองคันสองคน
อิ่มแล้วบ่
พากินขวบไหม
อ้าวถ้ามันจะกินหลายอันแท้
มันก็จงมันก็
ก็โอเคโอเคเนาะโอเคแน่
ซีนแล้วพอจงกับเอานะ
พวง พวง
อันที่จงทำโอเคพี่น้องไปกินข้าวอิ่มแล้วก็จะไปเรียกคือกัน เติม